สำหรับการติดตั้งกระบอกกันกลิ่นพลาสติก ABS นะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็จะมีเท่านี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้เลยในแต่ละขนาดรูท่อนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับ เป็นแบบขนาด B นะครับ วิธีการประกอบนะครับ ตัวนี้จะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ จะใส่แบบนี้ เอายางตัวเล็กเข้าไป แบบนี้แล้วใส่ก็ได้ หรือจะใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่แหวนขนาดใหญ่นี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาด Floordrain นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ขนาด 33 มิล เราใส่ลงไป เนี่ยครับ เราไม่มียางเราก็ใส่ได้ มันก็กันกลิ่นกันแมลงแล้วครับ ต่อไปขนาด 38 มิล ถ้าเผื่อเราใส่แหวนวงนี้วงเดียวได้ เราใส่ลงไป แค่นี้ก็พอแล้ว ซึ่งถ้าเผื่อเราไม่ใส่ มันจะเกิดรูครับ เห็นไหมครับ ใส่ยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้มันเกิดรู จะใส่แบบนี้ก็ได้ ใส่แหวนขนาดใหญ่ ใส่ลงไปเลยก็ได้ครับ หรือจะใส่คู่กัน แบบนี้เลยก็ได้ นะครับ มาดูกันที่ 43 มิล นะครับ 45 มิล นะครับ ใส่ฝา จบครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันจะไม่ต้องกระชับมาก แค่วางลงไปแล้วไม่เกิดรู ให้มีแมลงหรือกลิ่นขึ้นมาก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าเผื่อใส่แล้วมันกระชับได้มันก็ดีครับ จะมีช่วงระยะที่ใส่ได้ตั้งแต่เท่านี้ถึงเท่านี้อะไรแบบนี้นะครับ เท่านี้จบ หรือจะใช้ฝาตะแกรงเดิมก็ได้นะครับ ใส่ลงไป